มามา ซ้ายเลยซ้ายเลยครับพี่เออ
ซ้ายหน่อยขวาหน่อยครับขวาหน่อย
เอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พายอยู่พายอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ช่วยกันลุ้นหน่อยช่วยกันลุ้น
ฝากรอแป๊บนึงครับพอดีเรือเล็กต้องออกจากฝั่งครับผม
พายแล้วครับพายแล้วครับ
ติดเทอร์โบเลยพี่
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ครับผมนะ โอ้ยขอบคุณครับ
ขยับขยาย
อันนี้อ่าจุงดัง
เอาแล้วจุงดัง
Welcome
จุงดัง
อ้าว welcome back โอ้โห
ครับ
อ่ะ
ครับ
มากันครบละ
ครบหรือยังฮะ ขอโทษด้วย ไม่เป็นไรเลยพายช้าไปหน่อยนะครับ
และและแล้วเราก็มาถึงบทสรุปของ Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ The Love Pirates กันนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
ไม่อยากให้จบลงเลย แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนมีอะไรที่อยากจะบอกแฟนๆของตัวเองอยู่แล้วว่าเอ่อเราดีใจขนาดไหนที่เรามีเขา เราเริ่มจากใครดีไหม เราเริ่มจากใครดี น้องเพิร์ด
เพิร์ดก่อนไหม
น้องเพิร์ดก่อนไหม
น้องเพิร์ดครับ
น้องเพิร์ด
ครับผมก็ ขอเสียงเป็นกำลังใจให้เพิร์ดหน่อยครับ
คนต่อไปเลยก็ได้เนาะ
น้องวินนี่สตาร์
ตังครับ
วินนี่สตาร์
ครับผม
ครับผม
ก็ ดีใจมากๆครับผมได้มีโอกาสมาขึ้น Impact เนาะโหแบบว่า ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็วันนี้มีความสุขมากๆครับผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่ถาครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับ ที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนได้มาทำตรงนี้ครับผมเห็นถึงความสามารถของพวกเราก็ดีใจมากๆผมถ้าปีหน้ามีผมขอมาอีกนะครับ ขอบคุณครับ
เช่นกันครับผมก็เหมือนกับสตางค์ก็ต้องขอบคุณแฟนๆครับขอบคุณพี่ถานะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับ ที่ให้โอกาสพวกผมได้มายืนตรงนี้ครับ แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะครับ เป็นครั้งแรกของผมใน Impact ครับผมก็ทำเต็มที่ครับผมแล้วก็แต่พรุ่งนี้ยังมีอีกวันพรุ่งนี้มากันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาหากันครับขอบคุณครับ
ตาจุงดังใช่ไหมครับโอเค
อ่ะใช่ไหม
ครับผม ครับผมผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้เราวันนี้นะครับ จริงๆวันนี้มันเหมือน เป็นวันที่เราได้มาเหมือน ชาร์จพลังนะครับเหมือนเป็น fast charge <laughs> นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับ energy ดีๆกลับบ้านไปนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ได้รับ energy ดีๆจากทุกคน แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็ผลิตผลงานเพื่อทุกคนต่อไปนะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ครับก็เอาจริงๆไม่ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าแบบจากคลิป Hit Me Up ใน TikTok ตอนนั้นยังโดนแม่ตีอยู่เลย จากคลิป Hit Me Up ใน TikTok มาสู่ Hit Me Up ในคอนเสิร์ตในวันนี้ ก็ดีใจมากๆที่ได้ perform ร่วมๆกับทุกคนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณที่ทุกคนมานะครับ ก็รวมถึง Live Streaming Ticket ด้วยนะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลหรือที่มาก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ I love you three thousand
ฟอสบุ๊คครับ
ครับผม ครับก็เดี๋ยวผมพูดก่อนแล้วกัน ครับก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support พวกเราทั้งสองคนแล้วก็ทุกคนบนเวทีนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังมากๆนะครับ ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้แล้วก็ขอบคุณพิธาด้วยที่ให้โอกาสพวกเราเสมอมานะครับ ก็พวกเราก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทุกคนต่อไปนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจดีๆ ให้พวกผมด้วยนะครับ ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ ผมรักทุกคนขอบคุณมากๆครับ
ครับ วันนี้โคตรมีความสุขเลยครับ มีความสุขมากๆครับ เอ่ออยากจะบอกทุกคนครับว่าขอบคุณมากๆจริงๆครับที่คอย support พวกเราเสมอครับ ขอบคุณป้ายไฟขอบคุณเสียงกรี๊ดที่มีมาให้เราตลอดนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้รู้จักทุกคนนะครับผม แค่นี้แหละครับ
สั้นๆแต่ว่ารักทุกประโยค
โอเคครับเฟิร์สข้าวตังครับ
อ่าผมโอเค
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับวันนี้มีความสุขมากวันนี้แบบเรามันกันมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับที่ที่คอย support พวกเรามาโดยตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในนี้ครับ วันนี้ทุกคนสุดยอดมากครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนครับ ทุกคนเต็มที่มาก ขอบคุณทุกคนจริง ๆ อีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ทำไมทุกคนมองขนาดนั้นไม่มีอะไร ครับก็จริงๆ อยากขอบคุณทุกคนครับที่มาอยู่ด้วยกันในที่แห่งนี้ครับ เพราะว่าทุกคนเหมือนกับคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราเสมอเลยครับ ทุกคนเห็นเราตั้งแต่เราที่ยังไม่เป็นเราในทุกวันนี้ ทุกคนคอยอยู่ข้างๆเราคอยดูความสำเร็จของพวกเรา คอยดูการเติบโตของพวกเรา มันเป็นความรู้สึกที่น่าอบอุ่นหัวใจมากครับ แล้วก็ผมอยากให้ความรู้สึกเหล่านี้มันกลับคืนไปหาทุกคนครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตทุกๆวัน แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็เขินเลย ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาดูกันในวันนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ย พอรู้ว่าแบบเฮ้ยเราปีที่แล้วเราจัดกันที่ Royal Paragon Hall นะแล้วปีนี้เราได้แบบเฮ้ยได้มาสถานที่ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วยังโซเอาเร็วขนาดนี้เนี่ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ได้มาเจอทุกคนนะครับ ก็รู้สึกสนุกมากๆเลยวันนี้แล้วก็เราก็จะพยายามทำอะไรแบบนี้ทำให้ทุกคนมีความสุขเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเจอกันแล้วก็ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจกันนะครับ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับเอาจริงๆแล้วผมเคยมีความฝันมานานแล้วว่าเอออยากมีโอกาสได้มาเล่นที่ Impact สักครั้ง แล้วก็วันนี้ก็ได้ทำมันแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนผมก็ไม่มีโอกาสได้มามีวันนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่า
เอาพี่ใหญ่ เอาพี่ใหญ่
เอาหน่อย
คุณหน่อยว่าพ่อพ่ออย่าเพิ่งร้องพ่ออย่าเพิ่งร้อง
ฮึเหรอฮึฮึ
มาเหรอ
ตอนแรกผมเครียดมาก เพราะว่าผมแบบจำกลัวจำท่าไม่ได้แล้วก็กลัวกลัวจำ blocking ไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วผมก็คิดว่าทำยังไงให้ทุกคนมีความสุขว่าเวลามาเจอพวกเราทั้ง สิบเจ็ด คนครับผมก็ด้วยความเป็นพี่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งกดดันว่าต้องคอยดูแลน้องๆ หรือว่าต้องแบบคอยเอ่อดูแล
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมภูวิน
อาจจะเป็นเพราะผมกดดันเองนี่แหละครับแต่สุดท้ายแล้วผมเห็นน้องๆตั้งใจเต็มที่มากเห็นเพื่อนผมตั้งใจเต็มที่มากอะไรเงี้ยเราก็ผมว่าโอเคหายห่วงเลยครับขอปรบมือปรบมือให้เพื่อนผมด้วยครับให้น้องๆผมด้วย ผมไว้ออนหน่อยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับพี่ถานะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะทั้งทีมงานที่จัดคอนเสิร์ต แอล แอล ครั้งที่ สาม ขึ้นมานะครับ ผมบอกเลยว่าผมมีความสุขมาก แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณมิกมากนะครับ ที่คอย บอก blocking บอกท่าเต้นตลอดขอบคุณครับ แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างเสมอนะครับ แล้วที่ที่ขาดไม่ได้เลยคือทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆที่มาวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ไปต่อไม่ถูกเลยเว้ยเฮ้ยแก เออ ไม่เป็นไรนะ ครับผม เออจริงๆแล้วผมเคยบอกกับพี่เอิร์ธไว้ว่าเอ้ยยังไงเราก็เป็นคนที่ทำงานด้วยกันเราเป็น partner กันเราก็จับมือกันไปจนจนถึงสุดปลายทางของเรา แต่วันนี้ ผมไม่ได้จับให้พี่เอิร์ธผมจับกับทุกคนที่นี่แล้วผมก็ดีใจมากที่ปีนี้เราได้ขึ้นด้วยกัน แล้วก็มีน้องหลายคนที่เข้ามาใหม่และทำให้ผมรู้สึกว่า ดีใจที่ได้เจอ แล้วก็อยากจะบอกว่านอกจากพวกเราแล้ว ยังมีทีมงานเบื้องหลังพี่แดนเซอร์ขอบคุณทุกคนพี่ choreograph ขอบคุณทุกคนที่ทำให้โชว์วันนี้ออกมาดีแล้วก็ขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่ถาแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
จิมมี่สี่ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ เอาละครับ ครับก็ อันดับแรกเลยนะครับ เหมือนที่มิกบอกเลยครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ยืนอยู่บนเวทีณที่นี้นะครับ คือเราซ้อมกันมานานแล้วก็ หนักพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นกับครั้งที่สองด้วย แล้วก็มีเพิร์ธเวนนี่สตังค์ที่มาใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้น้อยหน้าไปกับพวกเราเลย แล้วก็บอกตรงๆว่าครั้งนี้คือผมต้องพูดจากใจจริงๆเลยว่าทุกคนเก่งขึ้นจริง ๆ อันนี้ชมจากใจนะครับ ทุกคนเก่งมากแล้วก็ขอบคุณที่อยู่บน stage นี้ด้วยกันก็คือผมรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้ทำงานกับทุกคนจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณพิธาแล้วก็ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับที่ได้จัดคอนเสิร์ตดีๆ แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้พวกเราแล้วก็ทุกๆคนได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็มันทำให้ เติมพลังได้เยอะมากๆเลย มีพลังที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นต่อไปมาก ๆเลยนะครับ แล้วก็เอ่อขอบคุณซีด้วยนะครับที่ เอ่อ ซุ่มซ้อมด้วยกันเอ้ยไหวทำไม ที่ซุ่มซ้อมด้วยกันมาอย่างหนักนะครับ ก็เราก็ต้องลุยกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็สู้กันต่อไปนะครับ shake hand ทีนึง แล้วก็ขอบคุณทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะครับสำหรับกำลังใจทุกอย่างนะครับครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับ ที่มาในวันนี้นะครับ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ
อ้าโต ทิ้งไว้ซะยาวเลย อย่างอย่างที่พี่จิมพี่จิมพูดไปนะครับ ก็ thank you for all of the fans all around the world and I hope this day can uh, fulfill your uh, happy and I hope you enjoy in like in our weekend and thank you for coming and I hope to see you soon ครับก็พูดภาษาไทยได้เนาะ ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาในวันนี้ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่เติมเต็มความฝันผมเหมือนกันที่จะได้มาเล่นที่ Impact Arena นะครับ ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็รู้สึกดีมากๆ ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ แล้วก็คนที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณพี่ถามากๆเลยนะครับ ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้น และที่สำคัญคือเบื้องหลังทุกๆคนอ่าทีมดนตรีทีมแดนเซอร์ ทีม choreograph คือ อยากจะบอกว่าเขาทำงานกันอย่างหนักมากไม่ผมว่ามันหนักกว่าพวกเราซ้อมกันอีก ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ พี่ๆที่คอยทำงานอย่างเต็มที่ทำให้โชว์ทุก ๆ โชว์ออกมาได้ดีขนาดนี้ ผมหวังว่าวันนี้จะเติมเต็มอะไรได้หลาย ๆ อย่าง รักทุกคนนะคะ รักไหมคะ อะไรนะ โอ้ย
บอกแล้วใครจะเกลียดซีลงปะโถ
แบบนี้ลีซูก็รักแบบอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่ลีซูซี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 ขอโทษครับ เออผมก็รักทุกคนครับขอโทษขอโทษครับผมเอาน้องล็อตเอ้ยน้องโฟร์ทน้องโฟร์ทน้องโฟร์ทกับเจมีไนน์
ครับ ต่อไปเจมส์โฟร์ครับ
เจมโฟร์ทครับ